สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ นี่ครับ อ่า อ่า หัวหน้าจร๊ยนี่อ่าจะล้างนะ จะล้างไอ้ไอ้ไอ้รถเทรลเลอร์นะครับ เอา เอาแมคโครนะครับ เอาแมคโคร แมคโครตัก ล้างเดี๋ยวให้ตาต้าถอยไปสักนิดหนึ่ง ถอยไปนิดหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ไม่ต้องเอาขึ้นหรอก ไม่ถึงหรอก
เลยมันห่างอยู่
ไม่ถึงไม่ถึง
ผมเลยมันห่างอยู่
นี่มารอดูเลยฮะ นี่ครับ อ่า คลิปนี้ก็ตาต้า ขับเทรลเลอร์นะ ขับเทรลเลอร์เอาไปให้เจ้าแคทสามสองศูนย์นะครับ อันนู้นระวังสายไฟด้วยนะตรอ แอบอีกใต้แอบอีก อ๋อ นี่ไม่เอาหางลงด้วย ล็อกล็อก
เอาเองไม่เอาหางลงอ่ะ
<laughs> ไม่เอาหางลงตักตักได้เหรอ ไปไหมนะ
โอ้ระดับนี้
โอ้โหโอ้โหนะเลย ดึงลงเลยนะ ไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เครื่องเลย เอาเนี่ย นี่เราตาดูไว้ตาต้องทำงี้เลย อ่าลงทีละข้าง นี่ ต้องลงทีละข้าง
ใจเย็นเดี๋ยวไอ้จะตุ้มกลับบ้านก่อน
นี่ครับก็ยางใหม่ ยางใหม่หกเส้นแปดเส้นแล้ว อันนี้ไม่มีปัญหาแล้ว อันนี้
โนโน ตรงนี้จัดเลย
ตรอได้ไปตื้อได้ป้าม่วงอีเด้มันเวีย
ตามงเราหนู
เออนู่นนู่นเห็นว่ามันรอยรอยยังไงไม่รู้
ข้างหน้าห้าสิบ ข้างหลังสี่สิบ
โอ้ทางนู้นเอาอะไรนุ่นทำไมจุดไฟอ่ะ
หลัง
สรังโอ้ นั่นครับ สรังครับ <laughs> เออ เอาสรังครับ
ตัดดีเลย
เนี่ย โอ้ ไม่แล้วล่ะ
เอาไปอยู่ด้วยวะ ไอ้ตามอยู่ด้วยวะ
ระวังรถเด้อ ทางโน้น
ไม่ยันไงหนู นี่วันละสองขวด
อ่ะนี่ฮะ เดี๋ยวมาดูครับหัวหน้า หัวหน้าจรจะล้างอ่าเจ้าอ่าเทรลเลอร์นะ เทรลเลอร์ตัวนี้ เนี่ยจะตักน้ำตรงนี้แหละสาดเลย อ่ะไปแล้ว โอ้ โอ้ ดูครับพี่น้อง ล้างเทรลเลอร์แบบง่ายๆนะพี่น้อง ตักน้ำสาดเลย นี่ครับ ครับ นี่เจ้าแคทน้อยน่าจรวย สะสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะพี่น้องนะ เอี่ยมอ่องเลย โอ้ไฟช็อตเลยนะ เปิด <coughs> ไฟเลี้ยวช็อตเลยนะ โอ้ ดู เปียกเข้าบ้านเขาหรือเปล่า เอานะจรวย โอ้ โอ้ เข้าไปหน้าบ้านเขาเนี่ยเขาจะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย รถเก๋งมารถเก๋งมา มารถเก๋ง ดูครับ ต้องโบกให้รถผ่านมาก่อนนะ เป็นยังไงครับ สะอาดไหม สะอาดสะอาดไหมหัวหน้าจร๊ย โอ้ ทางเข้าบ้านเขาเละหมดเลยนี่ โอ้ทางเข้าบ้านเขาเละหมดเลยหัวหน้าจร๊ยนี่ดู เนี่ย ไหลแล้วเปิดน้ำไหล นี่ครับ เราก็ต้องมาตรวจก่อน เดินตรวจว่ามันสะอาดไหมนี่
ดูอ่ะอันนี้ขนาดแค่โดนน้ำมันดู
มันสะอาดหมดแล้วอย่างงี้
เชง
อืมดู เป็นไงครับพี่น้อง ล้างรถแบบง่ายๆครับ ถ้ามีน้ำอยู่ใกล้ๆเจ้าสามสองศูนย์นี่ โอ้ไม่ได้สาดทั้งหัวด้วยนี่ตรงนี้ดินดินเต็มเลยนี่ เนี่ย ดู ต้องเราต้องสำรวจนะการทำงานล้างรถ ของเจ้าแคทน้ำนี่ ดูดูดู โอ้ระวังลื่นเหมือนกันนะครับมันลื่นเหมือนกันนะตรงเนี้ย ต้องระวังนะครับ อ่ะ รอดูครับพี่น้อง รอดูสักพักนะฮะ รอดูก่อนนั่งรอนั่งเล่นก่อนครับนั่งเล่นก่อน เดี๋ยวเรารอดูอ่าระดับน้ำนิดนึงนะครับพี่น้องนะ ระดับน้ำ อ่ะนี่ครับกระท่อมทำใจครับนั่งเล่นก่อนครับ หรือว่าต้องอ่าถอนเบียร์ถอนอะไรก่อนไหมนี่ต้องขวดเบียร์เยอะอยู่
บ้านช่างเหรอ
<laughs> บันช่าง บันช่างพอ
บ้านช่างสุดยอดอยู่แล้ว
บันช่างตกเย็นมาก็ต้อง อ่ามีมีถอนนิดนึง
ต้องถอน
อืม อย่างนี้ต้องถอนนะครับอ่ะนี่ครับกระท่อมทำใจครับ
ตายเหรอเด็กเฝ้าตุ้งยี่เตรีย
ฮะ
ยี่เด็กเฝ้าตุ้งยี่เตรีย
รึงเลย
บะยายตุโมตุโมนี่ดิ
บ่ายายตัวเต้ตัวยายตัวเอ้ย
ตอนนู้นใส่สิบสองยายตัวละ
เนื้อเนื้อหกโลเดนี่เฮ้ย
หน่อยไอ้หกล้อพวกนั้นมันนอนอยู่นี่อยู่แล้วยายอามเนี่ยนอน
เออหกโลเดนี่
จีปี้เลยไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้าน
อย่างนี้
ไม่ว่าจะถ้าถ้านอนนี่ก็ทำให้มันดึกหน่อยนะ
อืม
รถเอาไปยุบเลย
หน่อย
ทำโอ้เลย
มันจะได้มันจะได้เสร็จไวนะครับ นอนนี้เราก็
ผมกะว่าผมจะทำแค่สิบห้าวันครับ
โอ้โหวันอาจโร
พี่น้องคะอ่ะอ่ะฟังไหมฟังไหม
สิบห้าวันครับสิบห้าวัน
ฟังไหมเบิ้ง
เอาสิบห้าวันนะเอา
อ่ะ นี่ฮะ
อันนี้ก็
วันละ จะเอาครับ วันละยี่สิบชั่วโมง
หกล้อเอ้ยเตรียมความพร้อมเด้อเขาสิเอาแค่สิบห้าวันแค่นั้นเดียวเด้อสายนี่เบิ้งเด้อ
เอา หกล้อหกล้อหกล้อพร้อมตลอดครับหกล้อ
โอ้
หกล้อพร้อมตลอดแต่ว่ายังไม่ได้ถอดนักกันชนออกเลย <laughs> คันนั้นต่ำอ่ะคันต่ำยังไม่ได้ถอดออกเลย
จะตุ้งมาด้วยเปล่า
อืม
ถอดออกเลยถอดออกให้หมดเลย
จะมาไหมผมถาม
อืม
มา
โอ้นู่นตัดไม้ออก
มาถ่ายคลิป
เอาผมถามว่าจะมาไหมเอา
<laughs>
มาเลย
เออ ผมจะรับแค่รถดำกรีนเลยแค่นั้นเลย
ดู <laughs> น้ำกรีนมานเอ็นนั่นน้ำกรีน
แต่ต้องใส่โคกมานะ
<laughs>
ก็เมเลย
พูดเล่น
นี่ไง
มาเดี๋ยวใส่ใส่เหมือนกันนั่นแหละ
นี่นี่ตาตาก็รับสมัครเหมือนกันครับนี่มีอยู่รถดำคันหนึ่ง
อันนี้รถดินด่วนครับสินเชื่อครับสินเชื่อดินด่วน
เออตะกี้เคยคลิปตะกี้ทา
ลบเด้อลบเด้อ
รถดิมด่วน
ลบเด้อ ตีทารถดินด่วนลบเด้อ
ไม่นี่ไงป้ายมาในชินเสื้อดินด่วนนี่
เออ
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 ไหน
เออ
นี่ไง
เออ
สินเชื่อเงินด่วน
ดินด่วนเออ
เออเรื่อง
เออ
บ่แม่นรถดินด่วน
เงินด่วน
เออเอาสิครับสำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับรถตาต้าครับคันคันนี้จะสมัครลงบ่อลงสาลงนี่แหละ
สินเชื่อเงินด่วน
อ่ะนี่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับเนี่ย